ชื่อประจำเพชรรุ่งค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ไม่มีคาริสก็ใช้แทกรุ่นเอาจ้ะ แทกเอาดินมากบหญ้าหญ้าบางทีก็ถ้าหญ้าสูงก็จะกบไม่มิด มีวัชพืชมาก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคพวกเชื้อราพวกหนอนพวกอะไรเงี้ยจ้ะ
ฉันชื่อนางสมนึกช่างตระกูล อย่างแถกนี่เราก็ต้องจ้างเขาไร่ละสองร้อยเมื่อก่อนนี้ใช้ยาอย่างอื่น มันก็อยู่ไม่ได้นานฮะ มันก็รกเหมือนเดิม แต่ฉีดยาแล้วไม่ต้อง
น้องซิเจนทามาแนะนำว่าปลอดภัยต่อข้าวโพดโอ้แถวๆบ้านเขาใช้กันก็เลยทดลองตามเขาบ้างอะจ้ะ
เราจะทดลองก่อนของอะไรนั่นนะเราจะทดลองก่อน ก็เตียนดีไงฉีดแล้วฮะหญ้าแบบที่มันขึ้นมันตายไงมันเตียนไง